สวัสดีครับ ต่อเนื่องจากตอนที่แล้วนะครับที่ผมได้พูดถึงเรื่องการกินอาหารแล้วก็อาหารเสริมในมุมมองของผมว่าตัวผมเองทำอะไรนะครับ วันนี้เนี่ยก็จะมาพูดเรื่องทาง longevity หรือการชะลอวัยอีกมุมหนึ่งที่ผมทำ นั่นก็คือเรื่องของการนอนว่าตัวผมเนี่ยนอนยังไงแล้วมันมีวิธีอะไรพิเศษที่ผมใช้กับตัวเองหรือไม่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวันเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ต้องบอกกันอย่างนี้ก่อนนะครับว่าการนอนที่มันเหมาะสมจริงๆเนี่ยคือผมเคยเล่าไปแล้วว่ามันควรจะต้องนอนเวลาเดิมและตื่นเวลาเดิมทุกวันนะครับนอนให้ได้อย่างน้อย เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงรวมทั้งเวลาที่เรานอนเนี่ยห้องของเราจะต้องเงียบเย็นนะครับแล้วก็มืดนะฮะไม่มีสิ่งรบกวนใดๆทั้งสิ้นนะฮะนี่คือการนอนที่ดีที่สุดก่อนนอนแน่นอนครับว่าเราจะต้องมีการเตรียมตัวเพื่อที่จะเข้านอนนะฮะเช่นการที่เราลดการเล่นมือถือนะครับสักชั่วโมงหนึ่งก่อนที่จะนอนเป็นการเคลียร์สมองตัวเองให้มันว่างเปล่านะครับไม่มีการคิดวิตกกังวลเรื่องใดเรื่องหนึ่งถ้าเราคิดอะไรออกมาได้ในสมองเราก็เขียนมันลงมาในกระดาษหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะทำให้ไม่มีการไปวุ่นวายกับการนอนของเรานะครับนี่คือสิ่งที่ควรจะเป็น ถามว่าตัวผมทำอะไรแค่ไหน ต้องบอกว่าตัวผมเนี่ยเป็นคนที่โชคดีพอสมควรที่ไม่มีปัญหาเรื่องการนอนนะครับก็คือจะนอนเวลาไหนมันก็หลับได้ทั้งนั้นจะมีแสงมีเสียงมีใครรบกวนอยู่ผมก็นอนได้ทั้งนั้นดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้เลยไม่มีปัญหาใดทั้งสิ้นผมจะกินกาแฟก่อนนอนก็ไม่เกิดอะไรขึ้นหรือจะไม่กินก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเหมือนกันผมเคยทดลองมาทั้งสองแบบว่ามันแตกต่างกันหรือเปล่าคือบางวันเนี่ยผมไม่กินกาแฟมาเลย สี่ห้า วันแล้วการนอนผมมันก็ไม่ได้แตกต่างจากวันที่ผมกินกาแฟหรือกินก่อนนอนก็ไม่ต่างกันซึ่งต้องบอกก่อนว่าทุกคนน่ะ ร่างกายจะไม่เหมือนกันนั้นทำแบบเดียวกันไม่ได้นะครับก็จะต้องดูร่างกายของตัวเองด้วยว่ามีปัญหาอะไรแค่ไหนนะครับ และสำหรับผมเนี่ยผมก็จะมีการเข้านอนในแต่ละช่วงไม่เหมือนกันเลยนะครับเช่นในช่วงนี้ที่ผมอยู่อเมริกาเนี่ยนะครับผมก็จะเข้านอน สักประมาณเกือบเที่ยงคืนนะครับเกือบเที่ยงคืนแล้วผมก็จะตื่นอีกทีประมาณสักหกโมงเช้าก็หกชั่วโมงเองนี่ ไหนว่าจะต้องนอนเจ็ดชั่วโมงเก้าชั่วโมงล่ะทำไมผมนอนหก นั่นก็เพราะว่าช่วงนี้ผมสามารถนอนกลางวันได้ครับ นะฮะใช่ไหมฮะ ผมสามารถนอนกลางวันได้แล้วผมจะนอนเมื่อไหร่นอนชดเชยเท่าไหร่ก็ได้ดังนั้นเนี่ยในแต่ละวันรวมๆแล้วผมจะได้นอนประมาณสักสิบชั่วโมงนะครับตอนนี้นะ สิบชั่วโมง แล้วก็บางทีเนี่ยการนอนของผมมันอาจจะไม่เที่ยงคืนเป๊ะบางวันก็อาจจะสี่ทุ่มบางวันก็อาจจะเลทกว่านั้นมีการปรับเปลี่ยนไปปรับเปลี่ยนมาแล้วแต่แต่ละช่วงแต่ว่าแน่ๆในหนึ่งวันเนี่ยผมจะต้องไม่รู้สึกง่วงถ้าง่วงปุ๊บผมจะนอนทันทีผมจะไม่รออะไรแล้วนะครับแต่นี่มันคือไลฟ์สไตล์ของผมซึ่งผมสามารถทำได้สำหรับคนทั่วไปมันอาจจะไม่เหมาะกับแบบนี้ก็ได้ และถ้าผมกลับเมืองไทย ก็จะเปลี่ยนไปอีกครับ คือถ้าเกิดว่าผมนอนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่ามีภารกิจอะไรมากน้อยแค่ไหน ในแต่ละวันเนี่ยผมจะไม่สามารถนอนกลางวันได้เท่าไหร่ ดังนั้นเนี่ยผมก็จะต้องนอนกลางคืนให้มันเท่ากับชั่วโมงที่ผมจำเป็นจะต้องใช้ก็คืออย่างน้อยๆก็ต้อง เจ็ดแปด ชั่วโมงขึ้นไปนี่แหละ มิฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้การนอนพักผ่อนมันเป็นไปได้ไม่เต็มที่นะครับ ก่อนนอนผมมีอะไรพิเศษที่ทำหรือเปล่านะครับ อ่ามีนะครับ ผมเนี่ยจะใช้การคิดหลายๆแบบอยู่ในหัว ซึ่งมันจะไม่เหมือนกันในแต่ละวันนะครับ วันที่ผมใช้สมองหนักๆนะครับ มีการคิดวิเคราะห์อะไรเยอะแยะไปหมด หรือมีเรื่องราวในชีวิตที่มันวุ่นวายมากๆเนี่ย ก่อนนอนเนี่ยผมจะใช้เวลาในการเคลียร์ของพวกนี้ออกไปจากหัวนะครับ สักประมาณชั่วโมงหนึ่งก่อนนอนเลย คือพอก่อนนอนปุ๊บเนี่ย ผมจะไม่คิดถึงเรื่องพวกนั้น แต่จะหลับตาแล้วจินตนาการถึงภาพที่ผมชอบนะครับ เช่นผมอยากจะไปทะเล ผมก็จะจินตนาการภาพทะเลขึ้นมานะครับ ซึ่งเวลาที่ผมจินตนาการเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่แบบที่คนทุกคนเขาทำกัน ก็คือผมจะจินตนาการให้เห็นว่า ทะเลที่เราไปเนี่ย หน้าตามันเป็นแบบไหนนะครับ สีของน้ำมันเป็นอย่างไรนะครับ คลื่นความแรงประมาณไหน มีเสียงคลื่นที่มันซัดมาที่หาดเนี่ยแค่ไหน เท้าของเราที่เหยียบทรายจุ่มน้ำอยู่มีความรู้สึกเย็นนะครับ ลมที่พัดมาขณะนั้นเป็นอย่างไร แสงแดด อ่า ตอนนี้แดดแรง แดดไม่แรงนะครับ มีกลิ่นของทะเลนะฮะ หรือมีคนเดินไปมา มีสัตว์ มีนก มีม้า มีสุนัขอะไรแถวๆนั้นนะครับ ผมจะจินตนาการให้มันเห็นภาพทั้ง ทุกอย่างเลย รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส เอาให้มาเต็มๆ และก็ไม่แค่นั้นครับ ผมจะนึกถึงความรู้สึกทางด้านจิตใจ ที่ตัวเองเคยได้ไปเยี่ยมเยียนสถานที่นั้นมาก่อนนะครับ ถามว่าทำพวกนี้แล้วมันได้อะไรนะครับ มันทำให้เกิดสมาธิสำหรับตัวผมนะครับ ผมเนี่ยจะไม่ชอบนั่งสมาธิ นะครับ พุทโธ ยุบหนอพองหนอ อะไรเงี้ยจะไม่ทำ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยถูกกับตัวเองนะฮะ รู้สึกว่าการที่เราทำสมาธิโดยเอาตัวเองเข้าไปหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติในจินตนาการสำหรับผมนะ มันดีที่สุดนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เพียงแค่นี้ครับ มันยังสามารถทำอะไรได้มากกว่านั้นเยอะนะฮะ คือ เรื่องราวของการที่เราทำแบบนี้ต้องบอกว่าผมมีสิ่งที่เรียกว่าห้องในจิตใจนะครับ ห้องในจิตใจเนี่ยก็คือแต่ละห้องก็จะเป็นแต่ละสถานที่แต่ละความรู้สึกที่ผมเก็บไว้หลายๆห้อง เช่น อ่ะ วันนี้ก่อนนอนผมอยากจะจินตนาการถึงทะเล ผมก็จะมีภาพทะเลที่ผมชอบไว้อยู่นะครับ แต่วันพรุ่งนี้อาจจะเป็น อ่ะ ผมอยากจะไปเที่ยวภูเขาอย่างเงี้ย ผมก็จะมีอีกห้องนึงซึ่งมีจินตนาการภูเขา ซึ่งไอ้ของพวกนี้ผมก็จะเก็บมาจากประสบการณ์จริงเวลาที่ผมไปสถานที่จริงนะครับ และไม่ใช่แค่ปกติเฉยๆ เวลาผมไปสถานที่จริง สมมุติว่า อ่า ผมไปชายหาดที่หัวหิน อ่า ตรงนี้ชอบนะครับ แต่ต่อไปเกิดผมไปชายหาดที่ ฟลอริดาเอ้ยมันมีอันนี้ที่ชอบผมสามารถเอาสองอย่างมารวมกันได้และให้มันมีแต่ของที่ผมอยากจะได้อยู่ในที่เดียวกันทั้งหมดนะครับแล้วก็สร้างมันเป็นห้องจิตใจซึ่งเวลาที่ผมมีปัญหาหรือผมอยากจะเคลียร์อะไรออกไปจากสมองหรืออยากจะสร้างสมาธิเนี่ยผมก็จะทำวิธีนี้นะครับพอเราทำวิธีนี้ผมก็จะก็นอนหลับไปพร้อมกับภาพที่มันสวยงามที่อยู่ในหัวจะไม่มีเรื่องราวอะไรที่มันวุ่นวายในแต่ละวันมา ทำให้รกสมองแล้วก็นำไปสู่การนอนหลับที่มันมีปัญหาอีกต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ผมทำก่อนนอนในวันที่ตัวเองเนี่ยต้องการจะเคลียร์ของออกไปจากหัวนะครับ แต่ก็ไม่ได้ทำแบบนี้ทุกวัน เพราะว่าบางวันผมจะใช้ช่วงเวลานอนในการคิดอะไรของวันถัดไป ซึ่ง มันอาจจะเป็นสิ่งที่บางคนบอกว่าเฮ้ยทำแบบนี้แล้วเดี๋ยวมันจะนอนหลับเหรอมันจะไปฝันอะไรหรือเปล่าสำหรับผมเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรครับ นะผมก็จะใช้เวลานี้ในการคิดว่าเออ เรื่องราวบางเรื่องที่มันต้องใช้เอออย่างเช่นพรุ่งนี้ผมจะทำคลิปเรื่องอะไรดีเออในคลิปนี้ควรจะมีข้อมูลประมาณไหนนะฮะหรือว่าเออวันพรุ่งนี้เราจะออกกำลังกายอะไรดีนะครับผมก็จะคิดไว้ละในช่วงเวลานอนนะครับหรือเออเราจะไปกินอาหารที่ไหนดีผมก็จะคิดเผื่อไว้นะครับถ้าวันไหนที่สมองผมไม่ได้มีอะไรวุ่นวายมากเนี่ยผมก็จะทำแบบนี้นะครับคิดไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะได้เตรียมตัวสำหรับวันรุ่งขึ้นให้เรียบร้อยนะครับนี่ก็คือกิจกรรมที่ผมทำก่อนนอนแต่จะแตกต่างจากหลายคนซึ่งบางคนบอกว่าเออเราสวดมนต์ก่อนนอนไอ้ผมเนี่ยไม่สวดมนต์ก่อนนอนถ้าจะสวดเนี่ยสวดตอนอาบน้ำนะครับนานๆทีก็จะมีการสวดตอน นอนสักทีหนึ่งก็คืออาจจะมีช่วงสวดมนต์ปีใหม่อย่างเงี้ยอาจจะมีนะครับหรือว่าวันเกิดหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะมีการสวดมนต์ช่วงก่อนนอนบ้างนะครับแต่ถ้านอกเหนือจากนั้นแล้วผมจะสวดมนต์ตอนอาบน้ำเท่านั้นนะฮะ เออแล้วก็แค่นั้นเลยนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นกิจวัตรประจำวันของผมในช่วงเวลาก่อนนอนนะฮะ ทีนี้ เวลาที่นอนแล้วเนี่ยผมเคยเล่าให้หลายคนฟังใช่ไหมครับว่า มันมีวิธีในการควบคุมความฝันนะครับถามว่าผมฝึกแค่ไหนผมไม่ค่อยฝึกครับตอนนี้นะครับ คือการควบคุมความฝันสำหรับผมเนี่ยผมจะใช้บ่อยในสมัยก่อนเพราะว่า ในช่วงที่ผมเรียนหนังสือเนี่ยมันมีความกดดันค่อนข้างเยอะนะครับเนื้อหาที่เรียนก็เยอะจำยากคำนวณก็ยากไปหมดเลยอ่านก็ไม่ทันสักที ผมก็มี ความรู้สึกช่วงวัยเด็กวัยหนึ่งซึ่งผมจำได้นะฮะว่าอ๋อตอนนั้นเนี่ยฝันครั้งแรกเราก็รู้ตัวในฝันแล้วจำได้ว่าเฮ้ยนี่ฝันตัวเองนี่ว่าลองบินดูแล้วมันบินได้หลังจากนั้นก็เลยต่อยอดขึ้นมาเลยครับว่า ถ้าเราบินได้มันน่าจะทำอย่างอื่นได้ด้วยเนาะเช่นอ่านหนังสือได้ทำอะไรอย่างอื่นได้นะครับผมก็เลยฝึกวิธีวิธีในการที่จะควบคุมฝันซึ่งผมเคยทำคลิปไปแล้วนะว่ามันฝึกยังไงถ้าใครอยากจะลองก็ไปฟังคลิปนั้นดูนะครับผมก็สอนไว้หมดแล้วว่าผมทำยังไงบ้างนะครับแล้วตอนนั้นผมก็เข้าไปอ่านหนังสือในฝันไปคิดโจทย์เลขไปคิดวิเคราะห์ต่างๆหรือว่าไปวาดรูปในฝันเพื่อเอ๊ะช่วงนี้เราเรียนวิชาที่ต้องวาดรูปนี่เราลองไปคิดในฝันดูซิว่าเราจะวาดแบบไหนนะครับ แต่ทำแบบนี้มันจะทำให้การพักผ่อนมันไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ บางทีตื่นมาก็ยังง่วงเหมือนเดิมนะฮะ แต่ก็สามารถที่จะใช้เวลาในฝันได้พอสมควรนะครับ ซึ่งผมก็ทำบ้างนะในตอนเนี้ยนานๆจะทำสักทีสักสองสามเดือนก็จะมีสักวันหนึ่งซึ่งผมรู้สึกว่าเออวันนี้เราทำการควบคุมฝันดีกว่า เพื่อที่จะได้ สร้างความสุขให้ตัวเองในหลายๆแง่หลายมุม เช่นเออช่วงนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าตัวเองอยู่แต่ห้องมันน่าเบื่อว่ะ เราอยากจะไปเที่ยวอ่ะ เราก็เลยเข้าฝันไปแล้วเราก็ไปเที่ยวในที่ที่เราอยากจะไป เอ๊ะวันนี้เราอยากจะไป เที่ยวทะเลนะ อ่า อยากจะไปเล่น เล่นน้ำอะไรแถวนั้นนะครับ อยากไปว่ายน้ำอยากไปดำน้ำเล่น อืม เราก็จะเข้าไปควบคุมฝันแล้วก็ไฟนะครับ และการควบคุมฝันต้องบอกว่า มันแล้วแต่จินตนาการของเราเลยนะครับ ว่าเราจะทำอะไรในนั้นบ้างนะฮะ เช่นถ้าเรามีความสามารถเพียงพอเนี่ย เราสามารถเปลี่ยนกลางวันเป็นกลางคืนได้ในฝัน เราสามารถที่จะดำลงไปในน้ำแล้วก็ดำลงไปลึกๆ โดยที่เราหายใจในน้ำได้นะครับ เราสามารถที่จะอยากเจออะไรก็ได้ที่เราอยากอยากเจอ ควบคุมได้ทุกอย่างนะครับ ถ้าเราเก่งพอนะ แต่ว่ามันต้องใช้เวลาพอสมควรในการควบคุมฝัน แล้ว การควบคุมฝันเนี่ย มันจะต้องเป็นการควบคุมให้จิตของเรานะอยู่ระหว่าง จิตที่มีสติ กับจิตใต้สำนึก ถ้าเกิดคุณมีสภาวะจิตที่สูงกว่าสติคุณจะตื่นครับ แต่ถ้าเกิดคุณมี สภาวะจิตที่ต่ำกว่าจิตใต้สำนึก คุณก็จะจำฝันไม่ได้ คุณจะควบคุมอะไรไม่ได้ มันต้องเลี้ยงให้มันอยู่ตรงกลางๆไง ไอ้เนี่ยคือยากที่สุดนะครับ ผมก็จะใช้การทำแบบนี้นะครับ ถ้าจะฝึกก็ลองฝึกเอานะครับ แล้วสิ่งที่ดีเกี่ยวข้องกับการควบคุมฝันอย่างหนึ่งก็คือ ต้องบอกว่าในฝันเนี่ยเวลามันจะเดินได้ช้ามากกว่าเวลาจริงๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณอยู่ในฝันสักวันหนึ่งอ่ะ คุณอาจจะอยู่ข้างนอก ชั่วโมงเดียว สองชั่วโมงด้วยซ้ำไปนะ คือมันทำให้เราทำอะไรได้เยอะมากในฝันนะครับ ก็ ตรงนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะ เราเล่าให้ใครฟังมันก็อาจจะลำบากสักนิดนึง แต่ว่ามันฝึกกันได้ ถ้าเกิดอยากจะลองทำก็ไปลองดูแล้วกันว่าเออจะฝึกในวิดีโอคลิปของผมอย่างนั้นยังไงนะครับ อันนี้คือเรื่องราวการนอนที่ผมทำนะฮะ แต่ก็ยังไม่หมดครับ ตัวผมเองเนี่ยก็อย่างที่บอกครับว่าเอ่อผมให้ความสำคัญเกี่ยวข้องกับคุณภาพการนอนมากเลยนะฮะ และ ตอนช่วงที่ผมเนี่ยทำบริษัทของตัวเองใหม่ๆนะครับ ก็ มีความรู้สึกว่า เออเรามีเครื่องช่วยใจในขณะหลับเครื่อง ซี แพป มันน่าจะมาลองเนาะ ผมก็มาลอง ปรากฏว่าลองแล้วมันหลับดี แสดงว่าผมเนี่ยเผลอๆอาจจะมีการหยุดหายใจในขณะหลับโดยที่ตัวเองไม่รู้ แต่ผมก็ไม่ได้ไปตรวจอะไรนะ เพราะว่า ก็ในเมื่อเรามีเครื่องใช้แล้วเราอยากจะใช้ใช้ต่อเนื่องมันไม่เห็นเป็นไร เราก็ตั้งเองเป็นนี่หว่าใช่ไหม เราก็ผมก็เลยใช้มาตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาก็คือหลาย หลายปีแล้วนะฮะที่ใช้มาต่อเนื่องนะครับ มันก็ทำให้ผมหลับได้สบายมากขึ้นนะครับ สำหรับเครื่อง ซี แพป เนี่ยก็ต้องบอกอย่างนี้ว่ามันมีคนถามว่าเอ๊ะแล้วเราจะเลือกยังไงแบรนด์ไหนดีต้องบอกอย่างนี้ครับว่าทุกแบรนด์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นราคาถูกราคาแพงนะครับ มารักษาโรคหยุดหายใจในขณะหลับที่เกิดจากการอุดกั้นทางเดินหายใจส่วนบนหรือ โอ เอส เอ Obstructive Sleep Apnea ได้ทุก ทุกแบรนด์ทุกราคา นะครับแต่ เหตุผลที่ราคาบางรุ่นบางยี่ห้อเนี่ยมันแพง กว่ายี่ห้ออื่นเยอะเนี่ยมันเพราะว่า รุ่นพวกนั้นเนี่ยจะมีระบบบางอย่างที่พิเศษเช่นมันจะปรับความดันแบบออโต้ตามที่เราตั้งให้มันเหมาะสมกับร่างกายของเราได้เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยมันจะใช้แรงดันในแต่ละวันไม่เหมือนกันนะถ้าช่วงไหนที่เราเจ็บป่วยเรากินยานอนหลับเราอ่อนเพลียมากๆมันจะต้องใช้แรงดันเยอะหน่อยในวันนั้นนะครับ อ่าหรือมันก็จะมีระบบที่สามารถดูข้อมูลของตัวเองผ่านคลาวด์ได้นะครับให้หมอที่เขาอยู่ทางไกลสามารถปรับได้โดยที่เราไม่ต้องเอาเครื่องไปให้เขานะครับหรือมีการปรับค่าต่างๆเพื่อความสะดวกสบายในการใช้มากกว่าเครื่องที่มันราคาถูกลงนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ บางทีเนี่ยรุ่นเดียวกันทำไมแต่ละบริษัท มันขายราคาไม่เท่ากันต้องบอกครับว่าบริษัทที่ขายราคาแพงเนี่ยเขาก็มีบริการหลังการขายที่ดีกว่าชัดเจนมากนะครับอาจจะมีการซ่อมเครื่องมีบริการการดูแลเครื่องการล้างเครื่องการ ตั้งค่าเครื่องต่างๆ calibrate อะไรพวกนี้ ครบเซตกว่านะครับถ้าเป็นบริษัทที่ราคาถูกกว่าเช่นเขาอาจจะไปหิ้วมาจากต่างประเทศนะครับหรืออาจจะมีการทำอะไรก็แล้วแต่ที่โฆษณาเอ้ยเราซื้อนี่นะแถมนั่นแถมนี่ราคาถูกกว่าบริษัทหนึ่งพวกนี้คุณก็ต้องดูดีๆนะเพราะว่าหลังการขายเขาอาจจะไม่ดูแลคุณนะครับเพราะผมก็เห็นมาแล้วนะก่อนที่ผมจะทำบริษัทเนี่ยผมก็ไปทดลองมาแล้วเหมือนกันโดยการโทรไปตามบริษัทต่างๆแล้วก็สอบถามดูว่าเออมันยังไงนะครับ ก็ทำให้ผมเข้าใจเรื่องราวพวกนี้มากขึ้นนะครับอันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่ผมใช้ในเวลาที่ผมนอนเองนะฮะ อ้ออีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวนี้ หลายคนก็จะพูดถึงเรื่องของ deep sleep เฮ้ย เราควรจะต้องมี deep sleep แค่ไหนเราควรจะต้องฝันไหมฝันเยอะมันดีหรือไม่ดีนะครับต้องบอกว่า ผมเนี่ยไม่สนใจตรงนี้นะบางคนดูในนาฬิกาอย่างผมก็มีนาฬิกา Smart Watch ที่ใช้นะครับก็ดูแล้วบางคนก็กังวลเฮ้ย เรามี deep sleep แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของการนอนเองอะมันแค่ยี่สิบนาทีเองมันมันเป็นอะไรหรือเปล่า ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าถ้าเกิดคุณตื่นนอนขึ้นมารู้สึกสดชื่นไม่มีปัญหาอะไรไม่ต้องสนใจครับค่าพวกนั้นน่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม มันไม่ได้แม่นขนาดนั้นถ้าจะให้แม่นเนี่ยคุณต้องไปตรวจการนอนหลับที่โรงพยาบาลครับหรือไม่เช่นนั้นก็ต้องใช้เครื่องตรวจพิเศษที่เอามาตรวจที่บ้านได้แต่ว่าไอ้นาฬิกาพวกนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรนะ มันไม่ได้แม่นขนาดนั้นดังนั้นคุณต้องดูเอาความรู้สึกตัวเองเป็นหลักแต่ถ้าเกิดคุณตื่นมาแล้วคุณแบบโอ้นอนไม่พอปวดหัวง่วงนะครับแล้ว deep sleep ของคุณโอ้โหมันนิดเดียวเองอะแค่ยี่สิบนาทีอย่างเงี้ยมีปัญหาคุณน่าจะต้องไปตรวจว่ามันมีอะไรอย่างอื่นอีกหรือเปล่านะครับ และทีนี้ครับ ถามว่า deep sleep จริงๆควรจะมีเท่าไหร่ มันควรจะมีประมาณสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเวลาทั้งหมดที่คุณนอนนะฮะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณนอนสักแบบ แปดชั่วโมงอย่างเงี้ย ก็สักประมาณ สอง ชั่วโมงควรจะเป็น deep sleep นะครับ แล้วมันจะมีในช่วงครึ่งแรกของการนอนนะฮะ ส่วนครึ่งหลังเนี่ยก็จะมีการฝัน ซึ่งฝันเนี่ยต้องบอกว่าทุกคนฝันนะ แต่ฝันแล้วจะรู้หรือไม่ว่าฝันอีกเรื่องหนึ่ง ส่วนคนที่รู้ว่าฝันจะจำได้หรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันนะครับ มันจะไม่เหมือนกันแต่ทุกคนจะฝันหมดนะฮะ ทีนี้ การฝันเนี่ยมันจะมีความเกี่ยวข้องกับ ความคิดความจำการแก้ปัญหาจินตนาการความสร้างสรรค์นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่จำลายฝันพวกนี้ได้เนี่ย มันจะมีความสามารถทางด้านนี้โดดเด่นกว่าคนที่จำไม่ได้ ถ้าใครที่ควบคุมฝันได้มากๆนะครับ แล้วก็จำฝันได้ทุกอย่างเนี่ย คุณอาจจะสังเกตด้วยว่าตัวเองเนี่ยมีความสามารถพิเศษในด้านของศิลปะ หรือว่าการมองโลกที่เป็นสามมิติ หรืออะไรพวกนี้มากกว่าคนทั่วไป ซึ่งก็ถือว่าคุณโชคดีนะ แต่ว่าคนที่จำไม่ได้ก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่เก่งนะ มันก็มีวิธีอย่างอื่นอีกเหมือนกันนะครับ การนอนมีอีกมุมหนึ่งซึ่ง ผมทำเวลาที่ผมนอนน้อย เช่นเราระหว่างที่เราอยู่เวร เออ โดนปลุกทั้งคืนเลย หรือบางทีบางคืนก็ไม่ได้นอนเลย แล้วทำไงอ่ะ ก็ต้องหาทางนอนชดเชย แต่ทีนี้เนี่ยนอนชดเชยต้องทำยังไงก็ได้ให้มันนอนแล้วมัน มันดีที่สุด ผมเนี่ย ในช่วงที่ใช้ทุน เคยแม้กระทั่งต้องหลบไปนอนในส้วม เพราะว่ามันถ้าเราออกมาแล้วเดินอย่างเงี้ยโดนโดนใครสักคนอ่ะตามแน่ๆบอกว่าเฮ้ยมันมีเคสมีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมก็เลยต้องแบบไปหลบอยู่ในห้องส้วมปิดประตูแล้วก็นั่งอยู่ตรงนั้นนะแล้วก็หลับไปแป๊บหนึ่งแล้วก็ตื่นออกมานะฮะแต่จริงๆก็ไม่ได้ดีนะมันไม่ได้ทำให้เราหลับได้เต็มที่เท่าไหร่นะครับเหมือนกันแต่ก็ก็ดีกว่าไม่ได้นอนแล้วกันนะ เดี๋ยวนี้เนี่ยสิ่งที่ผมทำนะถ้าวันไหนผมนอนไม่พอใช่ไหมครับเช่นโอ้ยวันนี้นอนน้อยจังเลยแล้วว่าตอนกลางวันเราอาจจะต้อง นอนนานไม่ได้นะเพราะว่าบางวันผมต้องไปข้างนอกอย่างเงี้ยผมจะใช้สิ่งที่เรียกว่า power nap power nap คืออะไรไม่ใช่การ nap หรือว่าการนอนงีบธรรมดาแต่ผมจะกินคาเฟอีนเข้าไปก่อนที่ผมจะนอน เออบางคนงงเฮ้ยทำทำไมนะกินคาเฟอีนมันก็นอนไม่หลับสิเปล่าครับ ถ้าเกิดคุณกินคาเฟอีนอย่างผมเนี่ยถ้าจะทำ power nap ตอนช่วงกลางวันผมจะกินเอสเปรสโซ่เข้าไปแก้วหนึ่งนะครับเอสเปรสโซ่ที่มันมีคาเฟอีนสูงๆพวกนี้มันจะถูกดูดซึมเข้ากระแสเลือดแล้วมันจะเริ่มออกฤทธิ์ที่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงหลังจากที่ผมกินนะครับอันนั้นฤทธิ์จะเต็มที่เลย แล้วผมก็จะนอน งีบแค่ยี่สิบนาที นะครับ นอนยี่สิบนาทีเนี่ย มันก็จะไปตื่นตอนช่วงที่เรายังหลับไม่ลึกมากแต่เราก็ได้หลับพอสมควรแล้วช่วงที่เราตื่นมาปุ๊บมันจะเจอฤทธิ์ของกาแฟทำให้เราเนี่ยตื่นได้มากขึ้นทำให้การนอนของเรามีความสดชื่นมากขึ้นและเราก็ไม่ต้องนอนนานมันถึงจะได้ผลนะครับอันเรื่องของการนอนเนี่ย อันนี้ก็เป็นวิธีลัดที่ผมทำเหมือนกันนะครับเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆนะ ส่วนบางช่วงถ้าผมต้องการจะปรับเวลานอนล่ะอ่าบางคนสอบถามเข้ามาว่าเฮ้ยเรานอนดึกอ่ะเราอยากจะนอนเช้าอยากจะนอนเร็วขึ้นทำยังไง เรื่องพวกนี้นะครับ ข้อแรกมันต้องตั้งใจจะนอนให้มันเร็วซะก่อนนะครับ เช่น ถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะนอนสี่ทุ่มแต่ตอนนี้คุณปกตินอนตีหนึ่งตีสองเนี่ย คุณต้องตั้งใจเลยว่าฉันต้องทำทุกอย่างให้เสร็จ เพื่อสี่ทุ่มจะได้นอน แต่ถ้าเกิดเออระเหยลอยชาย เฮ้ย น้ำก็ยังไม่อาบ ฟันก็ยังไม่แปรงข้าวก็ยังไม่กิน อะไรพวกนี้ของก็ยังไม่เก็บ แล้วมันจะได้นอนสี่ทุ่มได้ไงครับ มันเป็นไปไม่ได้ คุณต้องทำทุกอย่างให้มันเร็วก่อน แล้วก็ทำได้แบบนั้น แล้วเวลาที่ผมจะปรับเวลาเนี่ยผมจะทำแบบนี้เหมือนกัน หรือบางช่วง ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยเอออยากจะปรับเวลา เช่นเราบินข้ามประเทศ บางช่วงผมก็จะใช้วิธีการฝืนไม่นอนนะครับ อย่างเช่น อ่า วันนี้เดี๋ยวเราจะเดินทางไปประเทศไทยแล้วนะ เราดึกๆเราก็จะไม่นอนละ ตีหนึ่งตีสองเราก็จะฝืนหาอะไรทำไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะปรับเวลาให้ได้นะครับ นี่ก็คือเป็นสิ่งที่เราใช้ในการปรับตัวเองนะครับงั้นการนอนของผมเนี่ยต้องบอกว่าถึงแม้ว่าผมจะรู้ว่าการนอนแบบไหนมันเป๊ะแล้วมันดีนะ แต่ตัวผมเองเนี่ยผมก็ไม่ได้ทำแบบนั้น แต่ถามว่าแล้วผมวิธีแก้ไขยังไงกับปัญหาที่มันเกิดขึ้น เช่นบางคนบอกว่า เอ้ย ผมก็รู้นี่ว่าถ้านอนไม่เป็นเวลาเนี่ย โกรทฮอร์โมนมันหลั่งได้ไม่เต็มที่ เดี๋ยวผมสามารถนอนตอนไหนก็ได้ ผมก็ทำแบบนั้นได้สิ ถูกไหม ดังนั้นทุกอย่างเนี่ย คุณมีความรู้พื้นฐานแล้ว คุณต้องเอามันไปประยุกต์ให้เข้ากับวิถีชีวิตของตัวคุณเอง คุณจะทำตามคนอื่นมันไม่ได้ เพราะว่าวิถีชีวิตของพวกเราไม่เหมือนกัน เศรษฐีบางคนเขาจะทำอะไรก็ได้แต่คุณทำแบบเขาได้หรือเปล่า คุณทำไม่ได้ ในเมื่อทำไม่ได้คุณก็ต้องใช้ความรู้พื้นฐานที่มีมาจัดการอะไรเกี่ยวข้องกับตัวเองให้ได้นะครับ นั้นโดยสรุปเนี่ยการนอนของผมก็คือ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมง หรือบางที สิบ ชั่วโมงด้วยซ้ำไปทุกวันนะครับ แล้วเวลาเนี่ยก็แล้วแต่ว่าช่วงไหนผมจะทำยังไง บางทีผมก็เปลี่ยนมันบ่อยเหมือนกัน แต่ผมจะมีการนอนชดเชยในแต่ละวันพอสมควร ถ้าวันไหนที่นอนชดเชยแล้วมันนอนได้ไม่เต็มที่ผมจะใช้ power nap นะครับ แล้วก็ก่อนนอนเนี่ยจะต้องมีการเคลียร์ความคิดให้มันหายไปซะก่อนนะครับ ในวันไหนที่ความคิดมันวุ่นวาย เพื่อที่จะให้คืนนั้นนะนอนหลับอย่างสนิทแล้วก็เต็มที่ การดูค่าต่างๆเกี่ยวข้องกับการนอนหลับใน Smart Watch ของผมนั้น ผมจะไม่ได้สนใจมันมากเลย ผมจะสนใจที่ความรู้สึกตัวเองเป็นหลัก ดังนั้นเนี่ยผมจึงไม่มีความจำเป็นจะต้องซื้ออุปกรณ์อะไรที่มันวัดเยอะแยะไปหมดมานะครับ ผมจะดูที่ถ้าเรารู้สึกดี เรารู้สึกว่านอนได้เต็มอิ่ม นั่นแหละคือสิ่งที่โอเคสำหรับผมแล้วนะครับ ก็ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปก็จะมาพูดถึงแง่มุมอื่นที่เกี่ยวข้องกับ longevity ว่าผมใช้ชีวิตอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้เรื่องการนอนก็ประมาณนี้ ถ้าใครสงสัยอะไรมาก็สอบถามนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ